ท่ามกลางผืนป่าที่ควรจะเป็นบ้านหรือที่พักพิงของสัตว์ป่ากลับต้องกลายมาเป็นจุดจบอย่างโดดเดี่ยวของชีวิตกระทิงตัวหนึ่งพร้อมรอยกระสุนในร่าง เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2568 เจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีได้รับแจ้งจากชาวบ้านหมู่ 8 ตำบลป่าเด็งว่าพบซากกระทิงป่าจมน้ำตายในบ่อน้ำลึกกลางสวน จุดที่พบเนี่ยอยู่ในป่าลึกห่างจากหมู่บ้านพอสมควรเลยนะครับทีมเจ้าหน้าที่จึงได้รีบเข้าไปตรวจสอบโดยทันทีแล้วก็พบกับภาพที่น่าเศร้าใจของกระทิงป่าเพศผู้น้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัมครับนอนตะแคงอยู่ก้นบ่อดินโคลนตามร่างกายเนี่ยมีร่องรอยชัดเจนว่าเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่เกิน 24 ชั่วโมงครับแต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือดันมีรอยกระสุนปืนลูกซองฝังอยู่ในร่างกายหลายจุด เป็นเหตุให้สัตวแพทย์เนี่ยได้ทำการเข้ามาตรวจชันสูตรอย่างละเอียดครับจึงได้พบว่านอกจากนี้กระทิงยังมีฝีขนาดใหญ่บริเวณคอด้านขวากล้ามเนื้อทั่วร่างเกร็งเห็บเกาะหนาแน่นในหลอดลมเนี่ยยังมีน้ำสีเขียวขุ่นปริมาณมากครับปอดก็มีร่องรอยอักเสบทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถบ่งชี้ได้เลยว่าเป็นแผลเจ็บป่วยมาจากภายในทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแรงมากก่อนจะสิ้นใจลงครับยิ่งชี้ชัดได้มากขึ้นเลยครับว่ากระทิงตัวนี้ไม่ได้เสียชีวิตเพราะจมน้ำแต่อาจจะด้วยฝีมือของมนุษย์ก็เป็นไปได้ พอใช้เครื่องมือตรวจจับโลหะมาใช้เนี่ยก็ยิ่งมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นครับได้พบกับกระสุนปืนฝังอยู่ร่างกายหลายจุดเลยครับทั้งหน้าผากลำคอข้อศอกและใต้ท้องครับเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้สันนิษฐานว่ากระทิงตัวนี้น่าจะถูกยิงมาก่อนหน้านี้ทำให้มันต้องพยายามวิ่งหนีตายอย่างสุดชีวิตด้วยบาดแผลที่รุนแรงครับร่างกายก็ยิ่งป่วยลงเรื่อยๆจึงทำให้มันต้องมาหาน้ำในบ่อเพื่อกินลดไข้แต่สุดท้ายเนี่ยพอลงไปก็กลับปีนขึ้นมาไม่ไหวครับเป็นเหตุให้ต้องเสียชีวิตไปในที่สุดหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้นำร่างนะครับไปฝังกลบอย่างถูกต้องตามหลักชีวอนามัยพร้อมส่งตัวอย่างเนื้อเยื่อไปตรวจเชื้อเพิ่มเติมครับและกำลังสืบหาผู้ลักลอบยิงกระทิงตัวนี้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ กระทิงป่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ไม่สามารถล่าได้นะครับและป่าแก่งกระจานเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นบ้านของสัตว์ป่าทุกตัวอีกด้วยครับการลักลอบล่าสัตว์ไม่เพียงแค่ผิดกฎหมายแต่ยังทำลายสมดุลธรรมชาติในระยะยาวอีกด้วยบางคนเนี่ยอาจคิดแค่ว่ายิงสัตว์ตัวเดียวคงไม่เป็นไรหรอกเหลืออีกหลายร้อยชีวิตแต่สำหรับสัตว์ตัวนั้นนะครับนั่นคือหนึ่งชีวิตที่อยากมีชีวิตอยู่ไม่ต่างอะไรกับคนเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยหยุดล่าหยุดรบกวนและที่สำคัญที่สุดหยุดความเห็นแก่ตัวของตนเองครับอย่าตัดสินชีวิตของสัตว์ตัวไหนอีกเลยครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย